นี่เดือนธันวาคมแล้วเราไปเช็คดวงกันหน่อยดีกว่าว่าเอ๊ะดวงแต่ละของเราเป็นอย่างไรบ้างกับอาจารย์คฑาค่ะ
สวัสดีครับ ดวงประจำเดือนธันวาคม 2566 เดือนนี้เฮงยืนหนึ่งกับผมคฑาชินบัญชรได้แก่คุณที่เกิดวันจันทร์ครับคุณที่เกิดวันจันทร์ได้อิทธิพลของไพ่8เหรียญหนุมานแผลงฤทธิ์ได้อิทธิพลของไพ่หนุมานปราบไมยราบและอิทธิพลของไพ่9ดาบครับช่วงต้นเดือนโดดเด่นโดยเฉพาะธุรกิจบริการงานบันเทิงดารานักร้องนักแสดงมีเกณฑ์ขยับขยายงานเข้าแต่เข้าแบบดีๆนะครับกลางสัปดาห์ไปแล้วเสน่ห์มากเป็นพิเศษต้องบริหารจัดการให้ดีทั้งโลก3ใบทั้งรถไฟชนกันอาจจะมีปัญหาได้ครับสำหรับปลายเดือนโดดเด่นในเรื่องของการเงินและยังมีโชคลาภจากผู้หญิงผิวขาวเจ้าเนื้อผู้ชายผิวสองสีรูปร่างสันทัดด้วยครับมีโอกาสทำบุญกับคนชราเป็นทานบารมีอย่างยิ่งและสวดมังคละปริตเป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิตครับ คุณที่เกิดวันอังคารได้อิทธิพลของไพ่10ดาบ อิทธิพลของไพ่2ถ้วยและไพ่7ดาบครับเดือนธันวานี้ต้องระมัดระวังเรื่องของการโดนหลอกลวงรวมไปถึงกลางเดือนต้องระวังเรื่องเอกสารสัญญาคดีความเลื่อนล่าช้าเรื่องของการเงินอาจจะต้องรอคอยไปก่อนเพราะฉะนั้นต้องเตรียมแผน1แผน2แผน3ไว้รองรับนะครับแต่งงานประจำโดดเด่นเป็นพิเศษครับผู้บังคับบัญชาให้การช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนด้วยและช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนธันวายังมีข่าวดีจากคนรักและครอบครัวด้วยครับระมัดระวังเรื่องซ่อมรถซ่อมบ้านและยานพาหนะถ้ามีโอกาสทำบุญกับคนพิการและสวดรัตนปริตเป็นทานบารมีและเป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิตครับเดือนธันวานี้สำหรับคุณที่เกิดในวันพุธนะครับเรื่องของความรักคงต้องพักไว้ก่อนแม้ว่าจะมีเข้ามาให้เลือกมากมายแต่ต้องระวังรักลวงตากลางเดือนไปถึงปลายเดือนไปแล้วค่อยศึกษาดูใจว่าจะคบใครนะครับหนึ่งคาถาในเรื่องการงานและธุรกิจการลงทุนมีช่องทางธุรกิจใหม่ๆมีความเจริญรุ่งเรืองแบบสุดๆครับช่วงนี้นอกจากผู้ใหญ่ส่งเสริมแล้วยังมีช่องทางการเงินและการลงทุนเด่นๆได้รับผลตอบแทนคุ้มค่าด้วยครับงานด้านต่างประเทศการติดต่อสื่อสารเด่นเป็นพิเศษช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนยังมีการเดินทางแบบกระทันหันเกิดขึ้นด้วยครับในช่วงนี้ใครที่มีครอบครัวแล้วมีข่าวดีจากครอบครัวครับให้ทำบุญทุนการศึกษา ให้เด็กยากจนคนยากไร้สวดเมตตาปริตเป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิตและเป็นทานบารมีครับคุณที่เกิดวันพฤหัสบดีในเดือนธันวาคมนี้ครับโดดเด่นเป็นพิเศษกับงานด้านวิศวกรสถาปนิกนักคิดนักเขียนรวมไปถึงศิลปินต่างๆและช่างฝีมือครับงานที่เกี่ยวกับอาชีพเฉพาะจะมีโอกาสใหม่ๆและมีช่องทางใหม่ๆมีความก้าวหน้ารุ่งเรืองครับในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนยังมีโอกาสดีในเรื่องของครอบครัวข่าวดีจากธุรกิจของคนในครอบครัวด้วยครับในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนต้องระมัดระวังเรื่องอัคคีภัยฟืนไฟเป็นพิเศษรวมไปถึงปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ไม่สบายกระสับกระส่ายด้วยนะครับแต่โดดเด่นสุดๆในเรื่องของการเงินและในเรื่องธุรกิจครอบครัวด้วยครับคุณที่เกิดวันพฤหัสบดีในเดือนธันวาคมนี้มีเกณฑ์พบเจอความรักที่ดีจากการเดินทางและการติดต่อประสานงานด้วยครับมีโอกาสถวายภัตตาหารเช้าเพลใส่บาตรพระภิกษุสงฆ์สามเณรและสวดขันธปริตเป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิตครับคุณที่เกิดวันศุกร์เดือนธันวาคมนี้เฮงยืนหนึ่งคู่กันกับวันจันทร์นะครับ Wheel of Fortune มีโชคตั้งแต่ต้นเดือนไปจนถึงกลางเดือนเลยครับช่วงกลางเดือนจะวุ่นวายหน่อยสำหรับงานประจำมีแรงกดดันสุดๆทั้งจากผู้บังคับบัญชาทั้งจากเพื่อนร่วมงานแต่บริวารให้การส่งเสริมสนับสนุนครับกลางเดือนถึงปลายเดือนธันวามีทางสามแพร่งที่จะต้องตัดสินใจให้ชัดเจนทั้งในเรื่องเปลี่ยนงานการลงทุนการเริ่มต้นใหม่เดินหน้าลุยคุยกับนายได้เลยความสำเร็จรออยู่ครับธุรกิจที่ดินอสังหาริมทรัพย์ธุรกิจเกี่ยวกับต่างประเทศธุรกิจขนส่งโลจิสติกเด่นเป็นพิเศษครับทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์และสวดโมรปริตเป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิตและเป็นทานบารมีครับคุณที่เกิดวันเสาร์เดือนธันวาคมนี้เฮงยืนหนึ่งในเรื่องของความรักความสุขรวมไปถึงในเรื่องของโชคลาภด้วยครับถือว่าเด่นสุดๆครับ ต้นเดือนถึงกลางเดือนใครที่โสดมีโอกาสพบเจอความรักที่มั่นคงและสามารถพัฒนาเป็นเนื้อคู่ได้ด้วยกลางเดือนถึงปลายเดือนโดดเด่นในเรื่องของการเงินธุรกิจซื้อมาขายไปธุรกิจด้านการตลาดและของสวยงามครับเดือนนี้บริวารให้การช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนที่ดีครับแล้วยังจะมีเกณฑ์ความคิดใหม่ๆ ที่ส่งผลในเรื่องของอนาคตของเราอีกด้วยครับ เดือนธันวาคมนี้มีโอกาสให้คุณที่เกิดวันเสาร์บริจาคและทำบุญเกี่ยวกับเด็กกำพร้าเป็นทานบารมีอย่างยิ่งยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิตด้วยการสวดวัตตกะปริตครับคุณที่เกิดวันอาทิตย์เดือนธันวาคมเฮงยืนหนึ่งในเรื่องธุรกิจเสื้อผ้าของสวยงามสินค้าแบรนด์เนมอาหารและก็เครื่องดื่มครับต้นเดือนถึงกลางเดือนมีโอกาสดีๆในการลงทุนอีกด้วยและยังมีข่าวดีจากคนรักครับกลางเดือนถึงปลายเดือนต้องระมัดระวังของหายระวังเรื่องของซ่อมรถยานพาหนะต่างๆและยังต้องระวังสมาชิกของครอบครัวเจ็บป่วยด้วยนะครับต้องให้เวลาแล้วก็เอาใจใส่กันด้วยสำหรับคนโสดเดือนนี้มีโอกาสพบเจอความรักจากการเดินทางและจากเพื่อนแนะนำด้วยครับ คนที่เกิดวันอาทิตย์ทำบุญเกี่ยวกับการสร้างถนนสร้างสะพานสร้างถาวรวัตถุที่เป็นสาธารณกุศลเช่นโรงเรียนวิหารโบสถ์เป็นทานบารมีอย่างยิ่งนะครับและสวดโพชฌังคปริตเป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิตครับพบกันใหม่ปีหน้านะครับปีนี้สวัสดีปีใหม่ Merry Christmas and Happy New Year โชคดีมีความสุขทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ